โรคระบาดต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือแบ่งออกเป็นง่ายๆ ก็ไม่ว่าจะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร โรคจากการสัมผัสนะคะ ทุกโรคเนี่ยถ้าเรารู้ว่าตัวโรคเองติดต่อทางอะไร เช่น โรคติดต่อทางเดินหายใจ การใช้หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ตรงนี้เองก็สามารถที่จะช่วยลด ลดการแพร่กระจายเชื้อหรือลดการการเกิดได้นะคะ ถ้าเกิดเราเข้าไปในแหล่งที่ มีคนอยู่เยอะๆ ชุมชนอยู่เยอะๆนะคะ ส่วนเรื่องทางเดินทางเดินอาหารนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเทศกาลการท่องเที่ยวนะคะ ก็อาจจะต้องฝากเรื่อง ทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะนะคะ การทานอาหารที่สุกสะอาดนะคะตรงนี้ไม่ทานอาหารเหมือนเดิมว่าที่ค้างค้างไว้ก็อาจจะมีเชื้อได้นะคะ น้ำแข็งก็ดูที่ ที่ดีมีมาตรฐานนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็อาจจะเจอได้บางท้องเสียได้เจอจากการติดเชื้อจาก ที่เป็นผ่านทางพวก ไวรัสทางน้ำแข็งได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะเจอได้หลายอย่าง ก็คือเน้นย้ำเรื่องสุขภาพสุขลักษณะการดูแลเบื้องต้นนะคะของตนเองนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คนเข้าสู่เทศกาลไม่ว่าคริสต์มาสหรือปีใหม่นะคะ ก็ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ หก ชลบุรีกรมควบคุมโรคค่ะ สวัสดีค่ะ